นี่พี่โอ
ครับครับครับโอ้ยขอบคุณครับแม่
พี่โอ นี่ไง
อ๋อขอบคุณแม่ครับแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแม่เขาบอกแบงค์นี้สวยนะลูกเก็บไว้
โอ้โห แม่นี่สวยแล้วเก็บไว้
จะกล้าใช้ไหมนะกูเนี่ย
ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อนนะ
ใช้ไปก่อนอ่า
เก็บไว้สักใบเขาบอกว่าแบงค์สวย
ใช่ เก็บไว้สบายหนึ่งจ้ะ
ขอบคุณมากแม่
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะฮะที่มีให้กับผมและก็ทีมงานอาจารย์ดนตรีและทีมงานแบ็คสเตจด้วย
นี่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับแม่
ได้เรื่อยๆนะฮะ แต่หลายคนขอ
แม่มาจากสระแก้ว
โอ้โห
นี่ แม่ป้อมสระแก้วใกล้ๆพี่โอเลยพี่โอมาจากสระข้างๆวัดเนี่ย
ฮะ เออเอา คนละสะหัวหน้า เห็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
เห็นผมเป็นเต่าซะแล้ว
อืม ไม่ใช่เต่านะ ไม่ใช่เต่าไม่ใช่เต่า
ไม่เต่าแต่ใกล้เคียงอะนะ
ใกล้เคียงกับใกล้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 
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไม่มีกระดองข้างยาว
ไม่มีกระดองแต่ขายาวๆสงสัยจะเป็นปลานีโม
ๆปลานิโม่ในหางยาว
ผมว่านาคแล้วล่ะ
แม่เขาบอกม้าน้ำ
โอเคเออม้าน้ำ
ม้าน้ำ
อ๋อเขายังชั่ว ไอเราคิดว่าเป็น
ม้านะ
ม้าน้ำ
ดูดม้าในน้ำ แถวแถววัดครับเขาบอกเจอแถววัดเจอแถววัด
เออเจอแถววัดเจอแถววัดใครเขาเอามาน้ำมาปล่อยแถววัดกันเลย
ใช่ อืม
วันนี้ขอบคุณอีกครั้งกับ คุณแม่สำรวยคุณพ่อหวนแล้วก็พี่จินะครับขอบคุณมากๆเลยพี่จิขอบคุณมากๆนะ
คุณแม่สำรวยครับผมและคุณพ่อหัวและพี่จิ๊กด้วย นะฮะเสียงปรบมือหน่อยครับ
ครับผมเนี่ยครอบครัวนะฮะครอบครัวรอดผลนะครับ
นี่ น่ารักมากเลยนะฮะมาถ่ายรูปกันสลังไฮโยน่ารัก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเพลงหวานๆช้าๆกันครับ
ครับผม
อะไรนะ
หลงหลงรักเมียเขาจักบาทนะครับ
หลงรักเมียเขาจากบาทนะครับ
อ่าครับผม
ไม่น่าจะจากบาทน่าจะโดนเขาต่อยเอา
จักบาทแปลว่าสักนิดได้ไหมครับใช่ไหม
อ๋อ
เออ
นึกว่าเพลงเนี้ยเท่าไหร่
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ราคา
อ๋อเป็นสักนิดนึง
สักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
หลงรักเมียเขา
หลงรักเมียเขา
ร้องไงเนี่ย
อ่านี่ไงแล้วส่งให้ผมด้วย นี่หลงรักเมียเขานี่ต้องนี่สองหนุ่มจากขอนแก่นผมเนี่ย
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยว
ร้องร้องได้เหรอ
เป่าไม่ได้เหมือนกัน ส่งไวกว่าหน้าคิดไม่ทัน
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาร้องให้ฟังพี่หลงรักเมียเขา
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
ได้ เดี๋ยวได้หลงรักสมใจแน่นอนพี่เออระวังตัวด้วยนะกันนะ
ครับผม อ่ะ
อ่าเป็นห่วงเขาเวลาเดินไปไหนช่วงนี้ฝนตกไปไหนไปไหนเดินทางปลอดภัย
เออเป็นห่วงเขา อ๋อโอเคก็อยากจะบอกว่าท่านใดที่ให้รางวัลหัวหน้ามา
ครับ
เวลาเดินทางกลับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
โดยสวัสดิภาพครับ
ส่วนคนที่ไม่ได้ให้ระวังตัวกันเอาเองนะ
จะไปดักปล้นเขาเหรอ
เปล่าก็บอกว่าให้ปลอดภัยทุกคนนั่นแหละให้ระวังตัวขับรถขับลารถเยอะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ฝนตกด้วยถนนลื่น
ใช่ใช่ปลอดภัยใช่ครับถนนลื่นด้วยนะก็เป็นห่วง
ยี่ห้ายี่ยี่ห้าเจอกันอีกนะหัวหน้า
พี่น่าเจอกันอีกครับนี่เจอเขาด้วยนะคุณโอเขาพร้อมจะมาปอกลอกทุกท่านอยู่แล้วด้วย
ครับผม ครับผม
นะฮะ
ผมเป็นมิตร
คือไม่ต้องให้ใครบอกอะรู้เลย
รู้เลย
รู้เลยอะว่ามิจฉาชีพ
รู้เลย ครับผมยอมก็ได้
หน้าตา หน้าตาเขาก็โอ้โหเป็นมิตรอยู่ครับ
ครับผมมิสหาย
วิจัยบัญชาอะไร
ไปโหนเครื่องบินซะแล้ว
ฉีกเลยฉีกเลยอะ
เออฉีกเลย
ชอบด้วย
ชอบชอบ
พี่เป็นเป็นพี่น้องกันปะ
พี่น้องพี่น้อง
จริงปะพี่น้องจริงปะ
นี่บอกเลยว่าน้องแอนอรดีนี่เป็นเรียกว่าอยู่โตมาด้วยกันเลยนะ
จริงเหรอครับ
จริงๆนี่นี่โตมาด้วยกัน
โตมากับแอนอรดีเหรอครับ
โตมากับแอนอรดีเลยอันนี้เรื่องจริงนะ
โอ้โห
เรื่องจริงนะอันนี้ที่ผมพูดในเรื่องจริงไม่ใช่มุกนะหัวหน้านะ
จะมุกไม่ได้จะเอาล็อกไหนเนี่ยจะได้เข้าถูก
ไม่ไม่มีผมบอกเฉย
อ๋อบอกเฉย
อยากเล่าให้ฟังอยากโชว์ดีกรี
โอเคโอเค อ๋ออยากเล่าให้ฟังเฉยโอเคโอเค
ครับผมครับผมแล้วกูจะพูดทำไม
ก็กำลังเดาทางว่าพี่โอจะไปล็อกไหนวะ อ่ะ
อ่ะเพลงนี้เพลงของหัวหน้า
ครับ
ส่งท้ายกันผลงานเพลงเพลงนี้
ติดรอวิชาหัวใจฮะ
ครับผม
หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงมาดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นคอซอ เคยเรียนด้วยกันเพื่อนในฉันก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนมสอง อยากจูนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมอง กลัวเราจะอกเลิกน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ กลับเลยครับแต่ผมตกหนักกลับเลยครับ รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน ลืมเนื้อเนี่ยเรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแกอย่างไรช่วยบอกเธอนะ ฝนเริ่มลงเม็ด ตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลกให้ฉันได้กัน สักหน่อยกันดายังรอเธออยู่ร อกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบเธอ
เวทีไม่มีหลังคาด้วยนะ เวทีไม่มีหลังคาเปียกหมดอะ เวทีไม่มีหลังคาก็เปียกครับท่าน
ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลกให้ฉันมาให้กันสักหน่อยการดา เธอยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่งโลกให้ฉันมาให้กันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบเธอ
ติดรอวิชาหัวใจครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้นี่ค่าข้าวต้มมัดใช่ไหมฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับน้องปาขอให้ถูกหวยสักร้อยงวดนะครับ
โอ้ย
แต่ยังไงก็บอกเลขกันบ้างนะฮะ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห
ใช่ถูกเยอะมากโพสลงเฟซเห็นอยู่
เหรอ
ใช่
แล้วให้หัวหน้าเท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์
แล้ว
นะฮะโอ้โหเป็นห่วงทุกคนนะครับวันนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วด้วย
ครับ
นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับกลัวจะป่วยกันกลับบ้านไปทานยากันด้วยนะครับยิ่งกระหม่อมบางๆอยู่ด้วย
ครับ อ่า
นะฮะ นะเราทุกคนฮะ ให้ใช้ยาอะไรใช้ใช้ยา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 แนวก็ได้
โอ้ ทำไมฉีกไปซะแล้วล่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับพบกันใหม่ครับสวัสดีพี่โอครับสวัสดีแดนเซอร์ครับสวัสดีจานักดนตรีทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับครับ ขอบคุณนะฮะคุณพ่อหวนคุณแม่สำรวยรอดผลด้วยนะครับแล้ว